เอานะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้นะครับมันมี เครื่องขยายเสียงเนี่ยอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือนะฮะ เขามาซ่อมนะครับ <coughs> ก็ อาการเสียก็คือก็ว่า เสียงมันดังนะครับแต่ก็คือแหละเวลาปิดเปิดเสียงเนี่ย มันดังกุ๊กกักกุ๊กกักเนี่ย เห็นนะครับนะ ปิดเสียงเร่งเสียงดังกึกกักกึกกัก และอย่างหนึ่งก็คือปิดไฟเนี่ยนะครับนะปิดสวิตช์อ่ะปิดเปิดสวิตช์อ่ะปิดเปิดไม่ได้คือแล้ว off on ไม่ได้เนี่ยปิดเปิดไม่ได้เนี่ยนี่เปิดใช่ไหม on เนี่ย off เนี่ยแทนที่ต้องดับใช่ไหมไฟไม่ดับคือละเหมือนเสียบปลั๊กคาไว้ตลอดเลยเนี่ย เดี๋ยวก็จะฮะ เสียบคาไว้ตลอดเลย เนี่ยปิดเปิดไม่ได้ธรรมดาปิดเปิดก็ต้องแล้ว ไฟก็ต้องแล้วสามารถควบคุมได้นี่ควบคุมไม่ได้ นี่คือละเหมือนเสียบปลั๊กแช่ไว้ตลอดเลยเนี่ยปิดก็ไม่มีผลอะไรเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวใช้สเปรย์นะครับสเปรย์ฉีดนะครับพวก volume พวกนี้แล้วอันนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนสวิตช์สวิตช์คือ ไอ้ตัวนี้นะครับนะผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะคือไม่ได้สวิตช์อาจจะไม่เสียอาจจะเป็นนะครับตัวเก็บประจุเนี่ยที่จะคร่อมสวิตช์ไว้เนี่ย คร่อมสวิตช์ไว้นะครับคร่อมสวิตช์ไว้ด้านหนึ่ง ตัวนี้นะครับเนี่ย นะเดี๋ยวกูจะตัดออกเลยดีกว่านะครับบางทีถ้าตัวเก็บประจุช็อตเนี่ยนะฮะมันคุมไม่ได้เลยเนี่ยสวิตช์ปิดเปิดคุมไม่ได้เลย ก็คือนะครับสวิตช์คร่อมก็คือคร่อมแบบนี้ กระดาษนี้เนี่ย คืออย่างนี้ เป็นสวิตช์คู่อย่างนี้ใช่ไหม สวิตช์คู่อย่างนี้เนี่ย สวิตช์คู่อย่างนี้นะ220 โวลต์ตัวนี้220 โวลต์นะเข้ามาเนี่ย แล้วก็ซีจะครอบอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย ครอบตัวนี้แหละ ครอบสวิตช์ข้างหนึ่ง สีไม่มีขั้วนะเนี่ย สำหรับรถนะฮะเวลาปิดเปิดอะสำหรับนะฮะคือ ลดการเสียงดังปุ๊บปักปุ๊บปักอะเวลาปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัวนี้จะช่วยได้แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บสีตัวนี้มันช็อตเนี่ยสีตัวนี้มันช็อตหรือเสียปุ๊บเนี่ยก็คือแล้วมันเหมือนอะไรครับ นะคอมมานี่เลยนะครับคือแล้ว สามารถควบคุมไม่ได้มันก็นะฮะปิดเปิดไม่ได้เดี๋ยวกูจะตัดสวิตช์ตัวนี้ไอ้ตัดสีตัวนี้ สีตัวนี้นะครับตัดเอาข้างเลย นะตอนนี้เรามาลองดูเสียงก่อนเสียงดูก่อนนะครับนะ เดี๋ยวฉีดสเปรย์ กึกกักกึกกักกันเนี่ย
ผ่านไปก่อนแล้วก็กดเปิด
นะฮะ
อ้าวคือเปิดไม่ได้
ไมค์อะไรก็ใช้ได้นะครับลองดูแล้ว เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน มี
ไม่ต้องกังวลอะไรอะไรในเรื่องฉัน เธออยู่ตรงนั้นก็ช่วยทำตัวให้ดี
เรามาดูนะครับ เนี่ยสวิตช์ตัวนี้ปิดแล้ว
และก็อย่าไปแอบไปทำอะไรที่มันไม่ดี
จะไม่ดับใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะทนเธอไม่ไหว
แต่กูถอดปลั๊กออกก่อนนะ นะครับนักศึกษานะฮะตัวนี้กูก็ได้นะครับ ปลดออกแล้วนะครับสวิตช์นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยคอมอย่างเงี้ยตัวนี้เมื่อกี้ ตัวนี้ เป็นสวิตช์แบบนี้ เข้ามา220โวลต์อย่างนี้ คอมอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย ตัว C ตัวนี้มันช็อตอยู่ ก็จะทำให้แล้วครับไหลไปเลย จุดตัวนี้เมื่อกี้นะครับไปดูแล้วนะครับมันต่อจ้ำตรงเลย ต่อจ้ำอย่างนี้เลย ตัวนี้ครูก็ปลดตัวนี้ออกแล้วนะครับปลดตัวนี้ออกนะ ปลดตัวนี้ออกด้านหนึ่งเนี่ยคอมตัวนี้ คอมสวิตช์ตัวนี้นะครับ ปลดนี้ออกไปเลย จะลองให้ดูนะครับส่วนตัวนี้นะครับ รู้สึกมันทำมาแล้วล่ะ ก็คือนะต่อตรงเลย ต่อตรงก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ผ่านสวิตช์ผ่านแค่ตัวสวิตช์ตัวเดียว ตอนนี้นะคุณเสียบปลั๊กแล้วนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็ปลดตัวแล้วนะเดี๋ยวเวลาคุณตัดออกเลย2ตัวเลยตัดตรงนี้ด้วย นี่ก็ปิดแล้วนะครับเนี่ย เสียบปลั๊ก เห็นเลย เนี่ยมาเลยเนี่ย เห็นนะ สีมันช็อตอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะปลดออกเนี่ย เดี๋ยวก็จะใช้ปากคีบนะครับนะปากคีบเนี่ยเดี๋ยวคีบไว้เหมือนเดิมนะให้ลองดูนะครับ นะถ้าเจอการนี้เธอถอดเลยนะครับเธอไม่ต้องไปใส่แล้ว ใส่มีปัญหาอย่างนี้นะครับเคยเจอมาหลายเครื่องแล้ว เนี่ย ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะลองให้ดูนะครับ นะกูปลดออกก่อนนะอันนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ปลั๊กยังไม่ได้เสียบนะครับปลั๊กอยู่นี่นะ ปลั๊กยังไม่ได้เสียบ นี่ปลดออกก่อนเนาะ ปลดตอนนี้เป็นไฟ220โวลต์นะครับนักศึกษาระวังกันแล้วกันนี่กูเป็นการทดลองให้ดูนะ ในกรณีที่ฮะสีมันช็อตนะครับสีมันช็อตอยู่ตัวนี้ อันนี้ปลดอยู่นะ นะครับตอนนี้เดี๋ยวกูจะเสียบปลั๊กแล้วล่ะ เสียบปลั๊กเนี่ยสวิตช์ เสียบปลั๊ก นะนักศึกษาเวลาลองก็ระวังด้วยนะครับนะปลั๊กตัวนี้นะฮะ นะปลั๊กเสียบเข้าไปเลยฟืบ อันนี้นะครับปลดอยู่ใช่ไหม อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ปิดเปิดนะควบคุมได้เนี่ย เห็นไหม ปิดเปิด ใครไม่รู้ก็วัดสวิตช์เสียเลยนะปิดเปิดได้ควบคุมได้ อันนี้นะ ปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ คีบสายคีบนะครับจะมีไฟอยู่นะครับนะ นี่นะครับอีกข้างหนึ่งนะฮะครูจะมาแล้วฮะ คีบตรงนี้เลย เนี่ยมันช็อตอยู่เนี่ยติดเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย สีมันช็อต เนี่ยขนาดปิดอยู่นะเนี่ย คุมไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ปลดออกนะครับ นี่ไง ปลดออกปุ๊บนะคุมได้ สวิตช์ไม่เป็นอะไร เพียงแต่ตัวกระจุมันช็อตนะครับมันช็อตถึงกัน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะเขาต่อตรงไปแล้ว เดี๋ยวกูจะปลดออกไปเลยตัวนี้นะครับไม่ต้องใส่ ดูซิค่าความจุเท่าไหร่ ถอดปลั๊กออกก่อน ถอดปลั๊กปุ๊บ แล้วมาตัดดูซิ ค่าความจุมันเท่าไหร่ นะครับก็ได้แล้วตัดออกไปเลยนะครับที่คอมสวิตช์เนี่ยตัดออกไปเลย ไม่ต้องใช้อันนี้ก็คือเขาต่อแค่ด้านเดียวละ ทีนี้นะเขาต่อจำกันเลย อีกอันหนึ่งเขาไม่ได้จำ นะมาดูที่ตัว กับจุค่าอะไร 0103K 630โวลต์ 103K ก็ประมาณ 0.001 ไมโครฟาราด นะ K คือค่าผิดพลาดนะครับ J5 K 10% นะครับตัวนี้ก็คือละ มันช็อตอยู่นะครับคอมสวิตช์มันช็อตอยู่ไม่ต้องใช้ นะ มาลองเปิดดูสิ นะครับลองเปิดดู เสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บมันก็จะคุมได้ ปิดเปิด อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแล้วฮะ สเปรย์นะครับหยอด volume นะครับ volume ก็จะมีตัวจุด ตัวหยอดอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ปุ่มพวกนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับข้างๆนะฮะเขียนบอกว่านั่นบอกไว้ นี่นะฮะ จะเป็นรูหยอดของมันอยู่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวซูมก่อนเนาะ นี่นะ แล้วก็ฉีดนี่เลยฟึบแล้วก็บิด ตรงร่องเนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ละ บิดไปบิดมาอย่างเงี้ยนะครับ สัก10 ครั้งนะครับ นี่นะฮะทำให้ มันจะล้างสิ่งสกปรกนะฮะถ้ามีสเปรย์สีฟ้าก็ล้างสเปรย์สีฟ้าก่อนแล้วค่อยๆนะครับใช้สเปรย์สีแดง สเปรย์สีแดงจะเป็นสเปรย์หล่อลื่น นะทำให้เสร็จนะครับแล้วก็เรามาลองเปิดเสียงดูนะครับอย่างนี้นะฮะ ปิดไปอย่างนี้เลย ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับก็ได้นะฮะฉีดสเปรย์แล้วนะครับสวิตช์ก็แล้วฮะ ตัดตัวเกิดประจุออกไปแล้วนะครับค่าความจุ 0.01 ไมโครฟาราดนะครับ630โวลต์มันช็อตอยู่ ก็ควบคุมได้แล้ว นี่ตอนนี้เราก็มาลองฟังเสียงดูสินะครับก็สเปรย์ก็ล้างแล้วนะครับ ใช้สเปรย์ล้าง volume แล้วนะครับ ล้างไปแล้วก็บิดไปบิดมานะครับ
ใจหันมาแนมน้องกัน
ทีแรกดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บกันเนี่ย
น้อย ก็ยังดี สิมีบุญได้สูนคิงอยู่บ่นอ
นะครับ วอลลุ่มก็ใช้ได้นะฮะ เสียงทุ้มเสียงแหลม เนี่ยปรับได้นะฮะ ยังดังอยู่นิดนึง นี่ balance นี่พวกไม้พวกอะไรนะครับเดี๋ยวลองไม้
ไม่ใช่ไม่รักแต่เพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆความทรมานที่ยังติด
นี่ loudness โอเค ทุ้ม
อยู่ใน หัวใจ ของเราสองคน
ซ้ายขวา
จะเจ็บแค่ไหนก็ต้องยอม
ลำโพงไม่ค่อยดีลำโพงเสียงแตกไปหน่อยหนึ่งนะฮะลำโพงไม่ค่อยดี นี่ถ้ามันจะไม่หายนะครับมันเสียงดังอยู่ก็ค่อยๆล้างไปบิดให้เสร็จนะครับ
แค่อยากให้เธอได้รู้
บิดให้มันแล้วฮะถ้ามันเสียงดัง อย่างนี้เนี่ยยังมีเสียงอยู่นะครับถ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนมันลุ่มไปเลยนะครับ ตัวนี้นะ อย่างนี้นะฮะ ก็ลองทำดูนะครับตัวนี้วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับนะก็คือ วิธีการซ่อมขยายเสียงนะครับนะถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ใช้ตัวเก็บประจุไม่ได้วัดเนาะ ไม่ได้ใช้มิเตอร์วัดให้ดูนะครับแต่คือเปลี่ยนไปเลยนะครับนะ เจออาการอย่างนี้นักศึกษาก็เอาไปประยุกต์ใช้งานกันแล้วกันวันนี้ไว้แค่นี้นะครับนักศึกษาก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วน volume ถ้าล้างแล้วมันยังไม่หายนะครับนะ ยังไม่หายนี่ก็คือละ เปลี่ยนไปเลยดีกว่าเนาะ วันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับผม